ไม่น่าเชื่อเลยครับ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี จะมีที่กางเต็นท์สวยๆ และน่าพักผ่อนขนาดนี้ เราไปดูบรรยากาศและผมจะมาแนะนำสถานที่กางเต็นท์กันครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะกินเที่ยว on tour มาเที่ยวที่สระบุรีนะครับ 3 วัน 2 คืนครับทริปแรกที่ผมจะไปกางเต็นท์ก็ที่ธาราธารแคมปิ้งนะครับตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับก็ ที่แรกก็ธาราธารแคมปิ้งนะครับ ในราคาที่ ต่อเต็นท์นะครับ200 บาทนะครับ200 บาทต่อคนออกพูดผิดครับตัวทีนะครับก็200 บาท
เขาบอก
วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ไม่ร้อน
มี
บรรยากาศดีมาก
ธาราธารแคมปิ้งคาเฟ่เข้านี่เธอ เดี๋ยวใช่
ตรงนี้เลยเหรอ ถึงแล้วธาราธารแคมปิ้งครับตรงนี้เลย
จอดแล้วก็เข็นเข้าไป
มาแล้วเราก็ต้องถามดู สอบถามก่อน
จอดจอดจอดเข้าซอก
สวัสดีครับ ผมจองไว้อะ
พี่จองไว้ชื่ออะไร
B5 กับ B6 ชื่อชนะครับ เดี๋ยวให้ดู
พี่มาจำมาแล้ว400นะ
ใช่ ใช่ครับ
พี่มาสี่คนนะ
มา4 คนครับ
พี่ยอดค้างอีก400 บาท
400 บาทสแกนได้ไหม
สแกนได้
ครับผมครับ นี่เอารถเข้าไปข้างในได้ไหม
เอาไปลงของก่อนได้
ไม่ได้ ได้เนาะ
ค่ะแล้วก็พี่ค่อยถอยออกมาจอดด้านนอก
400 บาท
มีหมูกระทะด้วยนะคะชุดละ 399
ครับ โอเคครับเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยสั่งนะ
ค่อยสั่ง399 บาท
ใช่
โอเค100 บาท
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่เซ็นชื่อให้
ครับผมครับ
อืม
เช็คเอาท์กี่โมงอะครับ
เช็คเอาท์10 โมง
10 โมง 11 โมงผมเช็คตรงไหน
11 โมง อันนี้
ตรงนี้อ๋อตรงนี้นะ โอเค
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วเข้าไปได้เลย
เรียบร้อย ค่ะ
โซน B กางเต็นท์ทางนี้ปะ
ที่ตรงไปมันอยู่ขวามือ
ขวามือ
แต่ว่ามันต้องเอารถเข็นเข้าไปนิดนึง
โอเคโอเครถเข็นอยู่ตรงนั้นมีใช่ไหมแถวนั้นอะหรือว่ายังไง
น่าจะมีนะคะแต่ว่าข้างนอกก็มี
น่ามี โอเคโอเคขอบคุณ
แต่มันไม่มีที่กลับรถนะพี่ต้องถอยมา
พี่ถอยมาก็ได้เอาของไปลงก่อน
อันนี้ของพี่ห้าม
โอเคครับขอบคุณขอบใจมากขอบใจมาก โอเคครับเราก็ จ่ายค่ามัดจำเรียบร้อย แล้วก็ตก
แล้วยังไงคะ
รถเข้าไปได้เลย
อ๋อเข้าไปเลยเหรอโอเค
สวัสดีครับ มากางเต็นท์โซนกับB5 กับ B6 อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เพน
โอ้นี่เห็นแล้ว
ครับอยู่ตรงโซนนี้
โอ้แล้วมีรถเข็นได้ไหม
รถเข็นอยู่ข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลย
ครับ
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ เราได้เรียบร้อยแล้ว เอารถเข็นก่อน
ฮะเอารถเข็น
ไปดูพื้นที่หน่อยแอนเดี๋ยวเอารถเข็นก่อน
5 กับ 6ใช่ไหม
5 กับ 6เอารถเข็นก่อน โอเคครับพื้นที่ก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ย
ธาราธารแคมปิ้งมีให้เราเลือกเข้าพัก 2 แบบครับ มีแบบกระโจมในราคา 1,700 บาท บวกอาหารเช้า พักได้ 2 คน และแบบกางเต็นท์ มี 2 โซน โซน A ติดลำธารราคา 300 บาท และโซน B ราคา 200 บาทครับ
เข็นตรงนี้เลยนะครับผมจะได้เอา เข็น เอาของไปลง ไปเดี๋ยวมาเอาใหม่
เอาถังเลมาใส่ของกินไป เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหิ้วไปเองเธอไปทางนี้เธอไปได้ไหมล่ะ
มาทางนี้ก็ได้ทางไหนก็ได้หมดเลย ไปเลยนะฮะ B5 B6 อ๋อนี่ของเราอยู่นี่โอเค ดูผิดที่ เข้าใจละ
เราไหน เอาหกไหมเลยมันเจ๊งใจมันอยู่5
ตรงนี้ก็ได้ ให้มันอยู่ให้เลอยู่5เราอยู่6นี่แหละเพราะว่า
เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้หรอกตรงนี้แต่เราได้
ร่มเนี่ย พอดีเลยได้ร่ม
เสื้อผ้า น้ำมันเยอะอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่
ต้องเอา
อันนี้คือประตูทางเข้านะครับ นี่เรามาถึงเราต้องมาเช็คอินนะตรงนี้นะครับเราจ่ายค่ามัดจำไปแล้วครึ่งหนึ่งเราจะมาจ่ายอีกครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่จุดประชาสัมพันธ์นะครับ
ได้ยินหรือเปล่า
จะมีพนักงานต้อนรับอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เราไปดูบรรยากาศไปชมบรรยากาศกันครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ จุดกระโจมนะครับเช่านะฮะใครที่ไม่มีเต็นท์มาก็สามารถมาเช่า ก็ถือว่า พื้นที่ดีนะครับตรงนี้ก็ ทางเข้าก็จะมีแบบสัตว์เลี้ยงนะครับแบบกรงสัตว์นะครับจะมีเต่ามีนกมีอะไรเยอะแยะนะครับก็ เหมือนกับบรรยากาศเล็กๆอันนี้น่าจะเป็นนกอะไรครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย ให้ดูนะฮะ นี่ นกหรือไก่ไม่รู้นะฮะ บรรยากาศเด็กๆมาก็ได้ดูได้ชมกันนะครับบรรยากาศ ตอนนี้หน้าฝนนะครับ บรรยากาศดีครับ คืนนี้น่าจะฝนตกนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศครับอันนี้กระโจมครับหลายกระโจมมากนะครับเนี่ยเช่าใครที่ไม่เอาเต็นท์มาก็มาเช่าได้นะครับ เนี่ย สัตว์เลี้ยงเยอะนะครับเนี่ย สวนสัตว์ย่อมๆนะครับ ตรงนั้นเป็นโรงอาหารครับตรงนี้จุดนี้ครับมาดูตรงนี้ครับเขาทำดีมากนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นห้องทำข้าวครับมี นะเขาจัดมาให้เลยเตาแก๊สเตาเกลือนะครับ นี่ฮะ ที่ล้างจานเตาแก๊สใครจะมาทำอะไรก็ดูกฎระเบียบนะเนี่ยอย่างเงี้ย งดเสียงดัง5 ทุ่มนะเป็นต้นไปนะห้ามเปิดเสียงทุกชนิดนะครับ มี Wi-Fi ให้ด้วยครับรหัส Wi-Fi ก็มีเลยตรงนี้โอ้โหครับถือว่าโอเคเลยครับ ที่อันนี้พื้นที่ล้างจานแล้วก็ทำกับข้าวนะครับ ร่มรื่นครับติดลำธารเลยครับโซน A นี่คือเป็นโซนที่ติดลำธารเลยกางเต็นท์ติดลำธารแล้ว ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ เริ่มมากางเต็นท์กันนะครับ แต่ละจุด นี่ห้องน้ำเราเดินเข้ามาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ผู้ชายครับ ผู้หญิง ห้องน้ำ อันนี้ กรุ๊ปใหญ่นะครับเนี่ย กำลังทำข้าวกันครับ พื้นที่ กำลัง คาดว่าวันนี้น่าจะเต็มนะครับ พื้นที่กางเต็นท์นะครับ พื้นที่อย่างนี้เลย นี้ โซน B นะฮะ เนี่ยตรงนี้โซน B กลางตรงนี้กำลังกางกันอยู่นะโซน B เมื่อคืนนี้น่าจะฝนน่าจะตกครับคืนนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะฮะ สวัสดีครับ กางเต็นท์คนละ200 บาทครับใครที่เอาแอร์มาก็เพิ่มตังค์อีก300 บาทครับค่าแอร์นะครับ ครับผม นู่นข้างในนู่นฮะข้างในนู่น ข้างนู้นจะน่าจะเป็นกระโจมที่ให้เช่าเหมือนกันครับ นี่เป็นเต็นท์ผมนะฮะกางเรียบร้อยละ นี่
เด็กคนนั้นข้างนี้ ทั้งสองคนคนนั้นข้างนู้นกัน
อ่ะ เดี๋ยวไปดู
นะอุ้ยพวกหมดแล้วไม่ได้ปิดฝาไว้
เดี๋ยวไปดูลำธาร สามารถที่ใครที่ว่า กลางโซน A นะโซน A ก็ตื่นเช้าเข้ามาก็เล่นน้ำได้เลยนะเพราะว่าโซน A ติดกับลำธารนะครับเนี่ย นี่โซน A นะ โซน A เต็มนะครับผมก็เลยไม่ได้ กางตรงเนี้ยนี่ครับกางเรียบร้อยนะ นี่เด็กๆกำลังเล่นน้ำเนี่ย ติดลำคลองนะ ลำธารไปเลยนะ ตื่นเช้ามาก็ เจอ น้ำเลยนะเนี่ย เจอ นี่เลยนะครับ เขาบอกว่าให้เตรียมยากันยุงมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงเย็นๆยุงจะเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็น ติดลำคลองนะฮะ นี่น้ำ ยาวไปถึงนู่นเลยฮะ ดูบรรยากาศ โซน A เป็นโซนที่คิดว่าบรรยากาศดีที่สุดนะครับเพราะว่าค่าจองเต็นท์เนี่ย
ในราคา 300 บาทต่อคนนะครับ
เล่นน้ำไปด้วยกินไปด้วยนะครับ ใครชอบ แบบ adventure ก็มาได้เลยนะครับ ธาราธารแคมปิ้งนะครับ ชมวิวฮะนี่จุดชมวิวนะฮะ นี่ฮะ เด็กกำลังเล่นน้ำนะ อันนี้ให้ดูมุม360องศานะครับนู่นกรุ๊ปนู่นนะครับกรุ๊ปใหญ่นะ กำลังทำกับข้าวกำลังตำส้มตำนะกางเต็นท์นะ ครับผมก็ใครมาที่ชะอมนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ ธาราธารแคมปิ้งนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมมาดูในกระโจมนะครับ นี่น้องเขาอนุญาตแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่โอ้โหแอร์เลยอย่างดีเลยที่นอนนอนได้ 2 คนนะครับ
แต่ก็มีอยู่
ก็มืดหน่อย
นู่นก็ค่าห้องน้ำด้วย
โอ้ นี่ ครบครันนะครับตู้เย็น
อืม
เครื่องทำน้ำอุ่น กระจก แต่งหน้าโอ้โหดีมากครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับขออนุญาตน้องเขาแล้วนะก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ใครมาก็ได้2อย่างครับเช่ากระโจมกับกางเต็นท์นะเลือกเอาได้เลยนะ
อืม
ราคาก็ต่างกันนะ
ราคาก็
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เราก็มาดูห้องน้ำกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ห้องน้ำชายนะฮะ นี้ฝั่งซ้ายมือจะเป็นแบบห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็แปรงฟันนะ ก็ สะอาดนะครับ ห้องน้ำเยอะอยู่นะครับก็สะอาดด้วยนะครับ มันมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับเนี่ย สะอาดนะเราไปดู ชักโครกเป็นยังไงเป็นแบบ นั่งหรือเป็นแบบ เนี่ยโถเยี่ยวนะ สะอาดครับ สะอาดสะอาดนะครับ ก็ห้องน้ำนี่แบบถือว่าดีเลยนะครับธาราธารแคมปิ้งนะ
ลงน้ำแล้วนะ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก คนน้ำลายใส่เย็น ยังหนูน้ำลายใส่เก๋
กลับมาใหม่พร้อมเสียกันผมกินไฟก่อนเลย
กินไฟอยู่ไอ้ไฟน้ำไปแหก
เดี๋ยวไปลง
รอดรอดมากต้องลงน้ำ
ระวังนะลูก
เล่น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 แบบนี้พอแล้ว
มาเล่นน้ำกันครับไปเราเล่นน้ำนี่สบายนะครับ นี้คงมีแค่นี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้นะกินเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม